ัวนี้จะเป็นเฮอรบิน PSG นะ PSG at 9889ทะเบียน r d p l 34678ลายคามอา่เป็นสีเทาสไตล์เฮอรบินของทาหารทามุสมเห็นบ่มีกาทุงซาดลาวอยู่ทางด้านถึงอ่าโอเคเนาะอันนี้จะเป็นทางด้านส่วนหางของมัน ถ้าว่าผูใ้ใดที่ว่าได้เบ่งคลิปเก่าของขพเจ้าที่ผ่านมาก็น่าจะฮู้เนาะว่าอันที่ได้ออกมานีอ่อันตัวนี้เนี่ยมันแม่นอย่างตัวนี้เนาะนั่นก็คืออันกันฟ้าพานั่นเองท่านผู้ชมในเวลาที่เฮอ้อบินบินเข่าเมฆเนาะแล้วมันเมฆนั้นมันมันคล้มอาจจะเหตุให้มีกระแสไฟฟ้ามาพาใส่กับเฮอบินเหตุให้เฮอ้อบินอ่าสปากเกิดกระแสไฟฟ้าแต่ว่ามันจะบอลซอดเข้าไป หาผู้โดยสารทางด้านในตัวนี้จะเป็นอันกันฟ้าพาเวลาฟ้าพาแล้วปุ๊บมันก็กระแสไฟฟ้าก็จะแลนพานตัวนี้เห็นบ่่านผสมจะมีแต่ละบอนแต่ละจุดเลยทั้งห่างแล้วก็ทั้งตัวนี้ภาษาคิดถ้าผู้ใดได้เบิง่งหรือว่าฮับสมวิโอเก่าที่ข้าพเจ้าได้ทายมานั่นก็คือตัวนี้จะเป็นเคาเอิ้นว่าแอร์เ er รนเนาะแอร์เรนใส่ไว้เพื่อ,อบ,บังคับ ทิศทางในการขึ้นลงของเครื่อบินเห็นบอธามุสมถาวาอ่ามันเงียงลงเนาะก็จะเหตุให้เคื่องบินหันดักลงถาวามันเงียงขึ้นถึงซี่ทางด้านนี้เคื่องบินก็จะขึ้นนะอันนี้จะเป็นเคยว่ารัดเดอร์คือเก่าเซนเก่าเซนเคยรัดเดอร์ใส้เพื่อควบคุมทิศทางนะในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา คล้ายๆแบบว่าเฮาพายเหือหันแหล่นาม้สมเห็นว่าถ้าว่าเฮาพายเหือน่ะถ้าเฮาไปคัดทางด้านซ้้ยแมนบอ่าู้สมมันก็จะเลี้ยวขวาถ้าเฮาคัดทางด้านขวามันก็จะเลี้ยว้า้คล้ายๆกันครับเวลาเฮาพายเหือเลยเฮือบินก็คือกันเลี้ยวไา้เลี้ยวขวาไส้ตัวนี้รัดเดอร์่ามุสมตัวนี้เห็นยังเห็นอย่างบอ่าูุชมเห็นอย่างบอตัวนี้โอเคเนาะเฮือบินตัวนี้นี่มันสามารถยูได้นะ คนสามสี่คนสี่ห้าคนกะกะยู่ได้ถ้าว่าเขาปล่อยอ่าเป็นเกียร์วางคล้ายคือรถนี่แหละเนาะตัวนี้สามารถใส่ยู่ได้ตัวนี้ทำบุสมเนาะเห็นไม่ค้ำสีแดงๆนี่บอใส่ไว้เพื่ออย่างไม่ค้ำสีแดงแงนี่ไม่ค้ำสีแดงแนี่แมนจะใส่ไว้เวลาอ่าเขาขนสินค้าเนาะขนสินค้ามาไว้ตัวนี้จะเป็นพักส่วนของคาโก้คือว่าพักส่วนไว้สินค้าคือ เวลาฟังนี่มันจะนักเนาะเวลาเขาจอดยนต์มันก็นจะน้ำหนักก็จะท่วงใส่ตัวนี้ถ้าว่าบบมีตัวนี้ค้ำจะให้หัวนยนต์นจะเงิงขึ้นและให้นยนต์นี่จะสี่ขึ้นฟ้าอาจจะตีนได้ล้สมก็เลยมีไม้ตัวนี้มาค้ำไว้เวลามีผู้โดยสารบร่หรือว่าเครื่องสินค้าบ่ในเวลาเฮบินจอดต้องมีตัวนี้มาค้ำไว้ถ้าว่ามันนักมันก็นจะเอียงลงมาแต่ว่ามีไม้ตัวนี้ค้ำไว้ก็จะให้นยนต์โบ เงื้งขึ้นทนผูุชมว้าวอันนี้จะเป็นกงล่อเนาะกงล่อของเนื้อบินนี่นะจะมีโตนี่นี่จะแบ่งออกเป็น3ามกงทนผูุชมเอ่อสามกงนะสังเกตเห็นว่ามันจะต่างจากเนื้อบินเอ่อตัวทั่วไปคือจะมีแงกกงกันเลยบางเนื้อบินจะมีสองกงติดกันแต่ตัวนี้เป็นกงกงเดียวเลย และกับกงเฮือบินนี่จะบ่แมนคือกลงรลถได้ทำผสมนะมันจะเป็นไนโตรเจนอยู่ทางในจะเปลี่ยนเป็นลอตันนะท่านผู้ชมเพื่ออย่างฮับแหงกระแทกในเวลาเฮือบินลงสู่สนามบินเนาะถ้าว่าเฮามันมียางทา้งในคือกลงรลถสิบบได้เนาะถ้ามันยางทางในมันแตกก็จะเห็ดให้กลงรลถนี่กงยนตนี่ระเบิดขึ้นได้ฉะนั้นกงยนตนี่จะต่างจากกลงรลถทนผสมเห็นปะอันนี้จะเป็นภาคส่วนของ flap เนะถ้าผูใ้ใดได้เบิ่งวิดีโอเก้าของข้าพเจ้าหน้าที่ของแฟลปนั่นก็คือไสในการเคลื่อนว่าแหงยกเนาะแหงเพิ่มปีกหลายเท่าใดก็จะให้มีแหงยกหลายเท่านั้นเท่ใให้เครื่อบินสามารถบินขึ้นสูท้องฟ้าได้ทานผู้สมว,ว้าวขากหลายตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อบินเคลื่อนว่าดูโอพรอเพลอร์ นะจะเป็นเฮือบินใบพัดแต่ห้ซึกว่าใบพัดนี้น้อยหลายมันมีสามสามสามส่วนสามอสมเห็นปะหนึ่งสองสามสามใบพัดเท่านั้นตัวนี้ไงอืมโอเคตัวนี้ก็คือกันเนาะในเวลาที่เฮือบินจอดอยู่เพื่อจะต้องอัดหูมองไหนที่บินหูต้องได้ซ่อเอานเนวยมาอัดเพื่อบ้ให้แมงไหมเพื่อบว,ให,อบวให้สิ่งของต่างๆปิวเข้าไปเริ่ไปทำลาย จักทางไหนเนาะทำมือมเพราะว่าเนือบินลำหนึ่งม,ม,ม,มันมันยหลยมันแพงเออมันหล,ลนดอลลาร์ได้ทำมือโมเห็นบ้าตัวนี้ก็จะเป็นเพื่อนมาเป็นเสนส่นเซนเซอร์เนาะเซนเซอร์จับสิ่งต่างๆที่มากระแทกเนื้อบินจะเป็นเซนเซอร์เพื่อจะเวลามันมีอย่างมาต่ำเนือบินก็จะตัวนี้เซนเซอร์จะจับไว้นะ เพื่อให้นักบินทันูุสามารถขึ้นทางหน้าได้ทางผู้สมคล้ายๆกับประตูรถเลยเห็นปะมันเขียนใส่ว่า,า close open เนะาะถ้าบิดมาทางนี้บิดมาทางนี้บิดลงก็จะเป็น open บิดขึ้นก็จะเป็น close คล้ายๆกับประตูรถเลยเง <c oughs> บินสดทนี่ P.S.G. แอ9889 ตัวนี้ยังค้างอยู่เลยอันนี้เขาจะเอิ้นว่าโทัวบาท่านผู้ชมเห็นบ่สีฟ้า,ฟานี่ตัวนี้สีฟ้าแล้วก็ลายตัวนี้การขาารา่าว,วเป็นเอิ้นโทัวร์บาร์ไซเว่ยเพื่อยูยนเนาะใส่เพื่อยูยนเห็นบ่เวลาเขาสียูยนเขาก็เอารถทรัคเนอะมาเสียบใส่ตัวนี้ปุ๊บแล้วก็สามารถยูไดได้เห็นบ่ ัวนี้จะเป็นตาไฟนะทุกทุกในการจะ,ะลงเดินก็จะจะเปิดตาไฟตัวนี้ไว้เพื่ออย่างให้ให้เห็นเนอให้ ATC หรือว่า Air Traffic Controller เห็นเพื่อจะได้แจ้งว่าเออเฮาบินลำนี้กำลังจะลงเลเดอ้อให้สัญญาณถ้าว่ามีเ้อบินลำใดที่กำลังรอท่าที่จะเทคออฟแมนโวลฟาเวอร์เพราะว่าเฮาบินลำนี้กำลังจะลงก็จะจะเปิดไฟให้หูไว้ทำสม เห็นบ่าโอเคถือว่าเป็นเครื่องบินเอ่อที่มีความสมัยทันสมัยอีกลำหนึ่งเนาะอยู่ในสโปโปลาวเขาสไตล์เครื่องบินทหารเลยสีเทานี่เดี๋ยวครับพระเจ้าจะ ยา,างอ้อมหอบและก็ะทายให้กับทานผู้สมได้เบิง่งว่ามันมีความสวยสดงดงามน่อยหลายสมัยเบิ่งประตูเนาะเห็นปะประตูแล้วก็บ,บริเยี่ยมมันน่าจะสามารถบรรจุผู้โดยสารได้บบเกิน10คนทานผู้สมนะแล้วก็บวกกับหมองไว้เครื่องก็อยู่ทางอยู่ทางด้านหลังอันนี้จะเป็นประตูปอนไว้เครื่อง เบาจะเจาอายางอ้อม360องศาเลยท่านผู้ชมและอีกอย่างหนึ่งที่ขาดบ่ได้เลยนั่นก็คือเวลาที่เงบิดลงจอดแล้วต้องได้มีเคลื่อน่าไม่ก้านเนาะเห็นปะไม่กา้านต้องขัดไว้เพื่อบ่ให้มันมีการติ่งเ,เพื่อเพให้มันมีการติ่งงแล้วก็ไหลไปเพื่อป้องกันเนาะ ตัวนี้ทางขึ้นเห็นมันเขียนเต็ปขึ้นทางนี้เลยป่านขึ้นรถเลยเออไขประตูปุ๊บเหยียบขึ้นเลยเนาะไปผู้โดยสารนี้น่าจะขึ้นทางด้านนี้โดยสารน่าจะขึ้นทางด้านนี้หมูใส่น้ำมันตัวนี้เนี่ยจะเป็น uh, turbo fuel นะหูใส่น้ำมันจะใส่ทางด้านข้างคือกันกับรถเลยท่านผู้ชมคิดว่าเป็นรถใหญ่ แต่ส่วนหหายแล้วเฮอบินลำอื่นเขาจะใส่นกลองปีกแต่ว่าเฮอบินลำนี้ต่างจากเฮรบินลำอื่นมันจะใส่ทางข้างเลยแสดงว่าทางกล้องจะเปลี่ยนถังน้ำมันอันนี้ก็เป็นเฮอบินสามใบพัดมันจะมีแต่สามใบพัดและเป็นสองจักสมมุติว่า,าในเวลากำลังบินอยู่นั้น มีเกิดมีดีเฟกต์เอินว่ามีเหตุต่างๆเนาะเหตุให้จักบาสามารถเหตุเวียกได้จักใดจักหนึ่งแต่ว่าเฮอบินลํานี้ก็สามารถบินต่อไปได้นะนี่คือข้อดีของเฮอบินสงใบพัดอ่ามันจะต่างจากเฮอบินใบพัดเดี่ยวท่านผู้ชมถ่าว่าเฮอบินลํานี้กำลังบินขึ้นแต่ว่าจักตัวนี้ตายตัวนั้นก็สามารถบินไปได้บบจาเปลี่ยนว่าเออ จักตายและซีโบสมารถบินไปได้แต่ถ้าว่าจักตายสองตักจักนี่ถือว่ามันต้องได้ซ้อหาบอลลงเลยนผู้ชมแต่ว่าเป็นไปได้ยากที่สุดเป็นไปได้ยากมันถือว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ยากหลายที่จะจักจะตายพร้อมกันสองสองจักเนาะ